VDO ที่ผมใช้อยู่นี้เป็นเวอร์ชัน8 นะครับ ก่อนอื่นเลยผมขอแนะนำ3เมนูที่ใช้หลักๆกันเลยก็คือ 1. Record the Screen เอาไว้จับภาพวิดีโอหน้าจอของเรานะครับ 2. Import Media เอาไว้เปิดไฟล์วิดีโอครับ 3. Produce and Share เอาไว้แปลงไฟล์ครับ เรามาลองเปิดไฟล์วิดีโอกันเลยครับ ลากลงมาที่แท็ก1ครับ
1 2 3 4 5 6 7
เพื่อนๆจะได้ยินว่ามีเสียงรบกวนเสียงซ่าๆนะครับ ดังนั้นเราต้องมาตัดเสียงรบกวนนี้ออกไปก่อน โดยให้เพื่อนๆมาที่เมนู Audio นะครับ คลิกที่ Enable Noise Removal นะครับ เพื่อนก็จะเห็นสีเขียวๆตรงนี้นะครับ สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ ให้เพื่อนๆเลื่อนลงนะครับ จนถึงจุดเกือบต่ำสุดนะครับ ที่ผมไม่เลื่อนต่ำสุดเพราะว่าถ้าเกิดเลื่อนต่ำสุดเนี่ย มันจะไม่ได้ยินเสียงนะครับ ทีนี้เราลองมาฟังกันเลยดีกว่า
1 2 3 4 5
เสียงรบกวนหายไปมากแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะสอนการตัดวิดีโอนะครับ ในส่วนที่ไม่ต้องการออกไป ในส่วนนี้ผมจะตัดวิดีโอส่วนนี้ออกไปนะครับให้เพื่อนๆคลิกลากไอ้เจ้าสีเขียวๆตรงนี้นะครับ ลากไปให้สุดเลยนะครับ หรือลากไปจนกว่าเพื่อนๆจะพอใจนะครับ ว่าจะหยุดตรงไหนเพื่อนๆก็หยุดตรงนั้นนะครับ เมื่อเพื่อนๆลากไปในจุดที่ต้องการแล้วก็ให้เพื่อนๆมาที่ปุ่มกรรไกรนะครับ แล้วก็ตัดมันซะทีนี้วิดีโอส่วนที่เราไม่ต้องการก็จะหายไปแล้วนะครับ
1 2 3
ในส่วนของเมนู Transition นะครับ เป็นการเปลี่ยนวิดีโอไปอีกวิดีโอนึงนะครับ เอาไว้สลับเวลาเรามีวิดีโอมากกว่า1วิดีโอขึ้นไปครับ ในที่นี้ผมจะเลือก Random Bar นะครับ เพื่อนๆลากลงมาเลยนะ แต่ว่าเพื่อนๆจะเอาไปใส่หัวหรือท้ายวิดีโอนะครับ ในส่วนนี้ผมเลือกใส่ท้ายวิดีโอนะครับ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้
แปดเก้าสิบ
มันก็จะค่อยๆจางไปนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเลือก เล่นได้เลยนะฮะว่าจะเลือกใช้รูปแบบไหนตามใจชอบเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ Zoom and Pan บ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยให้เพื่อนๆมาที่ Apply Smart Focus to Clip Ad นะครับให้เพื่อนๆติ๊กถูกที่ช่องนี้นะครับ เพื่อนก็เลือกได้เลยนะครับ ว่าจะให้มันซูมเข้าซูมออกตรงไหน จะลากไปยังไงก็ได้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆนะฮะ เช่นผมจะต้องการให้มันเห็นตรงเมนูตรงนี้ชัดๆนะครับ ผมก็มาซูมตรงนี้ แล้วก็ลองเล่นดูนะครับ
สามสี่ห้าหกเจ็ด
ก็จะ ได้แบบนี้นะ มันก็จะซูมเข้าไป ครับ ทีนี้ผมจะ มาให้เพื่อนๆดูตรง ในส่วนของ Record the Screen มั่งนะครับ ว่ามันมีหน้าตาแบบไหน เมื่อเพื่อนๆกด Record the Screen นะครับ อย่างแรกเลยเมื่อเพื่อนๆกด Record the Screen เนี่ยก็จะได้หน้าต่างแบบนี้นะครับ ก็จะได้หน้าต่างแบบนี้ แล้วก็สามารถ เซตได้นะครับว่า จะให้แบบเต็มจอนะครับ มันจะมีคำว่า Full Screen ตรงนี้กับ Custom นะครับ เพื่อนๆก็สามารถ ลาก ให้เจ้าสีเขียวๆเนี่ย ตรง มุมซ้ายหน้าจอนะครับ ลากลงมานะฮะแล้วแต่ว่าเพื่อจะ ลากไปยังไงนะครับ ในที่นี้ผมเซตให้ มันจะเป็นเฉพาะตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถ เลือกได้ว่า จะให้ขอบเขตที่มันจะอัดหน้าจอเนี่ย ได้แค่ไหน แล้วเมื่อเพื่อนๆอัดวิดีโอเสร็จแล้วนะครับ ก็ ให้กด F10 นะครับ F10 เป็นการหยุดวิดีโอนะครับ F9 คือเป็นการเริ่มอัดวิดีโอนะครับ ทีนี้เมื่อเราอัดวิดีโอเสร็จแล้วทำไงต่อครับ เราก็ต้อง แปลงไฟล์วิดีโอนะครับ ให้เพื่อนๆมาที่ Produce and Share นะครับ ก็คลิกตรงนี้ได้เลย มันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลือกความละเอียดที่เพื่อนๆต้องการเลยนะครับ ในที่นี้ผมเลือก อันนี้นะครับ เน็กไป ตรงนี้จะเป็นในส่วนของที่เก็บไฟล์นะครับ ว่าเราจะต้องการจะเก็บไฟล์เนี้ยไว้ที่โฟลเดอร์ไหน ในที่นี้ผมเลือก Untitled นะครับ ก็คือโฟลเดอร์นี้ ถ้าเกิดเพื่อนๆจะมาเปลี่ยนก็กด browse ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะเอาไฟล์ไปลงที่ไหนนะฮะในที่นี้ผมก็เสร็จแล้วนะครับ กด finish ได้เลย ถ้าเกิดมันขึ้นแบบนี้นะครับ แสดงว่าชื่อเนี่ยไปซ้ำกับไฟล์ที่มีอยู่แล้วเพื่อนๆมาแก้ชื่อให้เป็นชื่ออื่นก่อนนะครับ ผมก็เป็น Untitled 1แล้วกันนะครับ ก็กด finish ไปครับก็ลองมา render จนเสร็จนะครับ แล้วก็กด finish เมื่อเสร็จแล้วมันก็จะเด้งหน้าจอนี้ขึ้นมานะครับ ให้เพื่อนๆลองกดเล่นดู
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
โอเคครับ ขอบคุณครับที่รับฟังครับ ขอบคุณครับ